สวัสดีครับ มาดูทุเรียน ต้นเดิมดั้งเดิมครับ ตั้งแต่ช้างเบียดหรือไม่ก็กระแทกจนต้นเอียง สี่สิบห้า องศานะครับ ต้นเนี้ยจากกิ่งงามๆจนได้ตัดทิ้งหมดเนี่ย อย่างเงี้ยก็รอยช้างดันจนหัก นี่กิ่งนึงก็หัก ต้นเอียง สี่สิบห้า นะครับ เนี่ย คราวนี้ก็ผ่านมาแปดวันวันนี้วันที่เก้าแล้วครับนี่ ก็ใช้ไม้ค้ำมาตลอดนะครับนี่ มาดูสภาพมัน ตั้งแต่ค้ำทุเรียนต้นนี้มาโอ้เสียดายครับ อุตส่าห์ทำมาตั้งนาน ดูมันจะลงมาโอ้ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับ ไม่ถึงกับนั่นมากเท่าไหร่ ก็ยังมี ก็ยังมีส่วนโคนยังโยกได้ครับนี่ ยิบยับยิบยับได้อยู่ สงสัยต้องค้ำต่อให้รากแน่นกว่านี้ครับ กลายเป็นหลวมไปเลย ข้างล่างหลวมไปเลย พอมันเอียง สี่สิบห้า นะครับ คราวนี้กลัวมันจะตายไง ก็เลยลักษณะรากคงจะหากินปุ๋ยลำบากอะ อาจจะเป็นรากขาดรากช้ำมั่งอะไรสารพัดนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นมา ก็ช่วงนี้ก็เลยได้แต่ให้ปุ๋ยทางใบ ผ่านมาแปดวันดูสภาพครับนี่ นี่นะครับ เริ่ม เริ่มแตกออกมาอีกเหมือนเดิม ก็ยังดีครับนี่ ก็ยังโอเคอยู่ พวกพวกนี้ตัดออก อย่างเงี้ย มันจะตายเอาเด็ไอ้พวกนี้ถึงกับไม่เหลือแล้วครับนี่ เสร็จแล้วพอแปดวัน อันนี้คือ อันนี้คือรอยดินแดงนะครับ ตั้งแต่ช้างเบียดมา ยังไม่ออกเลย แปดวันที่ฉีดปุ๋ยมาก็เริ่ม เริ่มทยอยแทงตาแบบนี้ขึ้น ก็ช่วยได้ครับนี่ คือถ้าไม่ได้ปุ๋ยทางใบผมว่าก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะวันแรกตั้งแต่ วันแรกตั้งแต่เอียง สี่สิบห้า นะครับ ต้นนี้นี่เหี่ยววับเลย เรียกว่าใบมันดูไม่ดีเลย อาการเหี่ยวล่อแร่ล่อแร่เลย ก็หันมาใช้ปุ๋ยทางใบให้ บวกก็ยัง ก็ยังถือว่าโอเคครับ ยังไม่ถือว่าตายแน่นอน ยังพอฟื้นกลับได้แต่ก็ยังถือว่าโทรมอยู่ ยังไม่ถือว่างาม หลักฐานก็ยังเหลือครับ อันนี้คือ ขี้ช้างตั้งแต่รอบนู้น ก็วางไว้เงี้ยครับทำปุ๋ยต่อเลย แต่รอบนี้ ไอ้นี่คือเชือกนะครับ ขึงเชือกตลอดแนวเลยคราวนี้ก็มัดถุงห้อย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  เห็นเขาทำวิธีนี้ กันช้างเข้าบ้าน ส่วนมาก ถ้าไปทางไหนนะครับถ้าเจอเชือกขึงแบบเนี้ย แล้วก็ เอาถุงพลาสติกห้อยแขวนแขวนอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าพอเดินเข้ามาใกล้ถุงมัน มันแกว่งไปแกว่งมามั้งครับ อาจจะมีส่วนช้างไม่กล้าเข้า เพราะว่าเขตแถวนี้ช้างบุกบ่อยๆเขาก็ใช้วิธีนี้กันเอาแต่ว่าถ้าเอาจริงๆผมก็ว่าคงกันไม่ได้หรอก ถ้ามันจะเข้าจริงๆนะครับ แต่ว่า ก็ ผูกไว้ <laughs> อย่างอย่างน้อยๆก็ดีกว่ามันเข้ามา เต็มลำเลยมันอาจจะเจอแกว่งไปแกว่งมาจะกลัวมันก็ได้ ก็ อันนู้นก็ช่วยกลางคืน กลางคืนก็ติดสปอตไลท์ไอ้สปอตไลท์ไอ้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับ กันช้างเข้าบ้านตอนกลางคืน เพราะว่ากลางคืนนอนแล้วไม่รู้เรื่องหรอกครับ เหลือแต่ไฟเท่านั้นนะที่ส่องเป็นยามให้ ก็เรียกว่าหาสารพัดวิธีเลยครับกันช้าง กลับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นั่นสภาพเก่ารอยช้าง ทิ้งวัตถุให้ทั้งนั้น ก็นี้ ต้นเนี้ยเริ่มจะเป็นก้านธูปเหมือนกัน อาการแย่เรื่องว่าเรียกว่าทางปัญหาเรื่องทางราก คืออาจจะปุ๋ย ปุ๋ยผมเยอะเกินไป แล้วก็ ปุ๋ยทางดินเยอะเกินมันก็เลยกลายเป็น อาจจะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีส่วนเรื่องของความเค็มนะครับเกิดแบบสภาพแบบเนี้ยหนึ่งคือความเค็มแน่นอนแหละเค็มปุ๋ยสองคราวนี้ ช่วงมันแล้งจัดก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อยกลายเป็น พวกโรครากเน่ามั่งอะไรมั่งก็จะหันมาเป็นก้านธูปอย่างเงี้ย ปัจจุบันนี้ก็เลยขุดดิน ด้านล่างนะครับ เรียกว่าด้านล่างตอนนี้ผมพรวนดินให้ใหม่เพื่อให้ดินมันโป่งขึ้น คือให้มันหลวมๆว่างั้นเถอะปุ๋ยคอกก็ ปุ๋ยคอกก็เลยกลายเป็นเขี่ยไปนู่นเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่อง ทางรากอยู่ พอ ขุดดินหลวม พอขุดดินหลวมเสร็จ แล้วก็ดึงหน้าปุ๋ยออกไปไกลๆนิดนึงอย่าให้มันใกล้ราก คือช่วงนี้กลายเป็นว่าต้องมาบำรุงรากบำรุงต้นใหม่ แล้วก็ ปุ๋ยทางดินไม่ได้ให้ก็ให้ไปเป็นทางใบแทน จากสภาพนะครับเนี่ย ก็ยังเพิ่งแตกมาใหม่ไอ้พวกเนี้ย ก็จนกว่านู่นแหละครับ พวกใบพวกนี้แทงขึ้นมาใหม่ได้เมื่อไหร่นั่นแหละ มันถึงจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิม นี่คือสาเหตุเกิดจากเราใส่ปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยเยอะแล้วก็อากาศร้อนแรง เสร็จแล้วเราก็ พยายามให้น้ำเยอะขึ้นพอน้ำเยอะขึ้นแล้วมันก็เป็นสภาพแบบเนี้ย กลายเป็นว่า เยอะจัดไม่ดีนะครับเพราะว่าถ้าลดเยอะจัดนี่ก็ โรคทางดินมาเยอะ สรุปแล้วก็คือช่วงนี้ต้อง กลายเป็นว่าเราลดวันเว้นวันหรือไม่ก็ห่างๆหน่อย ลดฉ่ำแล้วก็ห่างไปเลย ก็คอยดูอาการดูไปเรื่อยๆ ดูสภาพส่วนมากก็จะเน้นทั้งเรื่องของปุ๋ยทางใบให้แทน เพราะว่า ฉีดคู่กับไอ้ตัวนี้เลย เพราะตัวนี้ก็รอยช้าง ทำซะเอียงกับเทเล่เลย ดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็ยังถือว่าโอเค ต้องรออย่างเดียว รอให้มันงามขึ้นกว่านี้ มองดูท้องฟ้าเนี่ยโอ้ย ยังกับฝนจะตกมันก็อยู่อย่างเงี้ยมืดตึ๊บมืดตือมาหลายวันแล้วแต่ก็ไม่ตกแล้วครับปากช่อง แล้งชิบหายเลย ที่อื่นเขาตกจนน้ำท่วมข้าว ในนาถ้าจนเจิงนอง แล้วปากช่องไม่มีเลยเมฆไหลอยู่เงี้ยทั้งวัน แล้วก็หาย พยากรณ์อากาศก็บอกว่าตก ร้อยเปอร์เซ็นต์มั่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าตก นิดๆหน่อยๆโอ้ย สภาพแย่ครับปิดปากช่องปีนี้ ชาวไร่ชาวสวนนี่แย่ตามกันหมดเลย ก็เหลือทุเรียนเนี่ย โอ้ย เห็นแล้วสิ่งเลยครับนี่สภาพนะครับ แต่ก็สู้ตัวเพราะว่าคนมันชอบทุเรียน ปั้นใหม่ครับแบบนี้ ปั้นใหม่แล้วก็ เอ่อ เรื่องใส่ปุ๋ยนะครับ ค่อยๆใส่ครับอย่าใส่เยอะจัด ใส่เยอะจัดเค็มปุ๋ย รดน้ำเยอะจัดก็รากเน่าปัญหามันก็วนมาที่เดิม แต่คือสาเหตุมันเกิดจากเราแล้งจัดเนี่ย แล้งจัดสภาพแย่มากเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าพยายามช่วยทุเรียนรดน้ำให้เยอะ ลดไปลดมากลับกลายเป็นรากเน่าซะนี่ พอถ้าได้เน่าเสร็จคราวนี้เป็นเดือนสองเดือน กว่าจะเผื่ออาจไปสามไปสี่เดือนกว่าจะขึ้นฟื้นขึ้นมาได้ ธรรมดามันจะพุ่งเงาพุ่งเอาใช่ไหมคราวนี้ต้องรักษาใหม่อีกรอบหนึ่ง อาการแบบเนี้ย ทางที่ดีก็ใส่ปุ๋ยให้มันน้อยลงหน่อย บรรดาปุ๋ยคอกนะครับใส่ให้มันน้อยลงหน่อย ก็หันมาเน้นปุ๋ยอินทรีย์แทนช่วงนี้ เสร็จแล้วก็ น้ำก็ให้พอประมาณครับ เอาให้เยอะก็ได้แต่ต้องวันเว้นวันหรือไม่ก็ถ้าจะลดทุกวันก็ลดให้มันน้อยลงหน่อย ก็พอจะช่วยได้